ก็ต้องขอสวัสดีคุณด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับเซปชั่นของเรานะครับวันนี้นะครับอยู่ในเกม Marvel กันเหมือนเดิมนะครับซึ่งวิดีโอวันนี้นะครับจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับการอัปเดตข่าวสารนะครับในอาทิตย์นี้นะว่าจะมีอะไรอัปเดตมาใหม่กันบ้างนะครับผมซึ่งการอัปเดตข่าวสารแบบนี้นะครับผมอยากจะทำทุกอาทิตย์เลยนะครับถ้าทางฝั่งของตัวเกมนะครับได้มีการอัปเดตอะไรมาใหม่ๆนะครับผมก็จะทำการอัปเดตให้ทุกอาทิตย์เลยนะครับผมถ้ามีอะไรใหม่ๆมาแต่ละอาทิตย์นะครับ ร้านขั้นเทพบริการเติมเงินราคาถูกรวดเร็วทันใจไม่ว่าจะเป็นเกมออนไลน์หรือเกมมือถือรวมถึงเกมที่เรารักอย่าง Marvel Rivals ก็สามารถซื้อได้ในราคาพิเศษการเติมเงินผ่านตัวเกมให้ได้500และติดนั้นต้องใช้เงินถึง170 บาทแต่ถ้าเติมผ่านขั้นเทพจะเหลือเพียงแค่134 บาทเท่านั้นถูกกว่าถึง 20% รวมถึงราคาอื่นๆด้วยนะครับ ใครสนใจที่จะใช้บริการเพียง search หาใน Google ว่าขั้นเทพเติมเงินไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยหาง่ายสุดๆโอ้โหทั้งถูกและดีขนาดนี้ใครไม่ใช้ก็แล้วแต่ครับเจอกันผมไปใช้ก่อนละ ซึ่งอาทิตย์นี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับผมในอาทิตย์นี้จะมีตัวละครนะฮะที่มี skin มาเพิ่มนะครับ2ตัวนะครับผมซึ่ง skin ใหม่นะครับผมก็จะมาดูที่ เว็บเดิมนะครับผมนะเพจเดิมนะครับในทางฝั่งของ X หรือว่า Twitter นะครับผมในเพจRival League นะครับผม Info นะครับซึ่ง skin นะครับที่จะมาในอาทิตย์นี้นะครับผมจะมาวันที่ 21 นะครับก็จะเป็นธีมพังนะครับผมนะฮะต่อจากทางฝั่งของMagic นะครับ Magic Punk นะครับผมแล้วก็ Hulk Punk นะครับตอนนี้ก็จะมาเป็น Iron Man นะครับ Steam Power นะครับผมแล้วก็ทางฝั่งของ Spider Punk 2099 นะครับซึ่ง2 skin นี้นะเป็น2 skin ที่มาตั้งแต่สมัย beta แล้วนะครับถ้าใครที่ เล่นช่วง beta ทันนะครับทุกคนก็ จะได้เล่น skin นี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็น skin ที่ได้ฟรีตอน beta นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ได้เอากลับมานะครับขายให้กับผู้เล่นแล้วนะครับผมใน community นี่ส่วนมากเขาก็จะเอือมๆกันนะเพราะว่า skin ของ Spider-Man กับ skin ของIron Man เนี่ยมันเยอะนะครับผมแต่ว่าก็เข้าใจได้เนอะเป็น skin ที่ขายได้นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเรามี detail อะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกนะครับจะเป็นในเกมนะครับผมเป็น gameplay ในเกมนะครับของน้องฝั่งของ Iron Man เนอะนะครับก็จะเห็นว่าน่าจะเป็นระดับ epic เฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรแปลกๆนะครับผมก็จะเห็นว่าเนี่ยเป็นคอยร้อนแบบนี้นะครับผมดูแบบเป็นแบบ เป็นแบบชุดแบบดูแบบ low tech low technology นิดหน่อยนะฮะแต่ผมว่ามันก็สวยดีนะครับผม สวยดีครับ แล้วก็ดูกลืนกันแบบดีเหมือนกัน <laughs> สีมาดูกลมกลืนกันแบบดีนะครับผม ผมว่าก็สวยดีนะครับเป็น skin epic นะครับหรือว่าสีม่วงนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมส่วนตัวผมชอบนะดีไซน์แบบนี้ของ Iron Man นะครับผม นี่ก็เป็นตัว gameplay ในเกมนิดหน่อยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น emote นะ emote ที่จะมาพร้อมกับตัวละครนะครับผมเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะอันนี้แบบมาโยกๆให้ดูเฉยๆนะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับเป็นทางฝั่งของ Animation MVP เนอะนะครับผม ก็เท่นะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะนี่ครับเปิดมาก็ โอ้โหบินไปนะครับผมว่าฉากเปิดเท่สุดละนะครับผมแบบตาแม่งเรืองแสงอะเท่ดีครับ นี่ฮะอีกรอบแล้วกันนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ โอเค นี่ก็เป็น skin นะครับที่จะมาใหม่เนอะนะครับผม ต่อไปนะครับผมจะเป็นอีกหนึ่ง skin นะที่จับคิดตอนแรกคิดว่าจะมาพร้อมกับ Iron Man นะครับแต่กลายเป็นว่ามาพร้อมกับ Spider-Man นะฮะซึ่ง skin นี้ก็คือ skin ของ Black Panther นะครับซึ่ง skin Black Panther อันนี้นะครับผมจะเป็น skin ที่ แบบตรงกับธีม Dracula ในตอนนี้นะครับผมเป็น skin ที่ตรงกับธีม Dracula ในตอนนี้นะครับซึ่งก็มี art ออกมาแล้วนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับผมว่าสำหรับ main Black Panther เนี่ยยังไงก็ซื้อแน่นอนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น emote นะครับ emote ในเกมนะครับผม ก็ดีครับมีแหกปากนิดหน่อยนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็น MVP นะครับผม เสียงมันเข้าไหมน่าจะไม่มีเสียงมีเสียงนะแต่เบานะครับผม โอเคครับอันนี้ก็เป็น MVP นะครับผมก็สวยดีฮะ ตามนี้เลยครับอันนี้ก็จะเป็น MVP นะครับของ skin นะครับของ Black Panther นะครับผมที่กำลังจะมานะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยยังไม่มีการบอกนะว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับแต่ว่ากำลังจะมาแน่นอนนะครับผมกำลังจะมาแน่นอนแต่ว่าในวันที่ 21 ที่จะมาถึงนี้นะครับผมจะเป็น2 skin นี้มาก่อนเนอะนะครับผมทางฝั่งของ skin Black Panther เนี่ยยังจะไม่มานะครับผมแต่ว่าจะมาเมื่อไหร่เนี่ยก็ติดตามข่าวสารกันได้นะครับผมก็จะติดตามข่าวสารไปเรื่อยแหละนะครับผมแล้วก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะครับส่วนมากผมจะมาทุกๆวันอาทิตย์ทุกๆอาทิตย์นะครับไม่ได้มาตลอดนะครับผมแล้วก็อาทิตย์นี้นะครับการอัปเดตครั้งนี้นะจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับจะไม่มีการ buff nerf หรืออะไรนะครับจะเป็นการเพิ่ม skin มานะครับผมของ2ตัวนะครับผมก็คือทางฝั่งของ Spider-Man นะครับแล้วก็ทางฝั่งของ Iron Man นะครับที่จะมาเป็น skin ระดับ Epic 2ตัวนะครับผมให้ทุกคนได้จับจ่ายใช้สอยกันได้เองนะครับส่วนทางฝั่งของ Animation นะครับแล้วก็ทางฝั่งของ MVP ของ Spider-Man เนี่ยครับยังไม่มีออกมาให้เห็นนะครับซึ่งจริงๆผมก็พอจำได้แหละนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นนะครับก็อาจจะรอไปก่อนนะครับผมยังรอไปก่อนนะครับยังไม่มีการปล่อยนะครับ MVP นะครับหรือว่า Animation ออกมาให้ดูกันนะครับผมทางฝั่งของ Spider-Man นะ โอเคครับสำหรับอาทิตย์ที่จะมาถึงนะครับหรือว่าอาทิตย์นี้นะครับผมข่าวสารก็มีแค่นี้แหละนะครับไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้แล้วนะครับผมสุดท้ายนะฮะขอฝากนะครับผมร้านไว้ด้วยนะครับร้านขั้นเทพนะครับบริการเติมเงินนะครับผมเติมเร็วเติมไวเติมเร็วทันใจต้องร้านขั้นเทพนะครับผมแล้วก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับผมนะกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วก็แน่นอนฮะอยากติดตามข่าวสารนะครับหรือว่าอยากให้ผมนะครับทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับก็สามารถที่จะบอกผมได้เลยนะครับที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ตึงๆละนะครับคอมเมนต์ก็จริงๆก็มีหลายๆช่วงแหละนะครับที่มีให้ผมทำนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากเห็นผมทำคอนเทนต์แนวไหนเนี่ยนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้เลยที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมโอเคครับแพร่มาเยอะแล้วนะครับผมนะฮะไว้เจอกันใหม่นะครับครั้งหน้านะครับวิดีโอต่อไปจะวิดีโอไลน์นะครับก็ติดตามกันไว้เลยนะครับแต่วันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย